สวัสดีค่ะ มาพบกัน EP 2 แล้วนะคะ วันนี้ก็ คือคลิปที่แล้วอะค่ะ อาจจะไม่ทราบว่าเสียงดีหรือเสียงอาจจะเบาไปหรือเปล่าสำหรับ เพื่อนๆนะคะ ก็ขออภัยด้วย เราก็จะพยายามจะปรับปรุงนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นช่องน้องใหม่นะคะ ยังไงอย่าถือสาเลยนะคะ แล้วก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับแทตตี้นะคะ ช่องของเรานะคะ ก็ เริ่มจะมีเพื่อนๆเข้ามาเป็นสมาชิกกันเยอะแยะแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ฝาก บอกต่อๆกันไปด้วยนะ ให้มาแบบช่วยกันเป็นพี่น้องกันในสมาชิกช่องของเรานะคะ วันนี้นะคะ นี่เลย เมนูยำนะคะ ได้มา เปรี้ยวปากมาก หิวมาก ดึก ก็เริ่มดึกแล้วนะ เพื่อนๆหิวกันหรือยังคะ วันนี้ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบ 2 หรือ 3 ทุ่มแล้วนะคะ ก็ใกล้จะ เคอร์ฟิวแล้วเนาะ ก็ต้องอยู่บ้าน เพื่อนๆอยากทานอะไรก็หาเตรียมหามาทานกันที่บ้านนะคะ ทานอะไรกันมาหรือยังเอ่ย ทานข้าวมื้อเย็นกันตอนกี่โมง คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ วันนี้ที่แท้จะกินนะคะ ก็เป็น ยำ กุ้ง ยำกุ้งสด นี่เลย ตัวใหญ่ๆ นะคะ แล้วก็ใส่หอยนางรมด้วย เป็นไง น่าสนใจไหม น่าสนใจไหม แบบคือแซ่บๆเลยอ่ะ เพราะว่าแทนนะคะ เป็นคนที่ชอบกินเผ็ดมากๆเลย แล้วก็ชอบ มันจะฟีลแบบเผ็ดหวานนะคะ แล้วก็ยำมันก็คือแบบทางของเราแล้วผู้หญิงเราก็ต้องแบบ ทานยำ ทานส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบ เลิศ มาลองชิมกันเลยนะคะ พูดมากเกินไปแล้ว อาจจะต้องขออนุญาตใช้มือบ้างนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ นี่หอยนางรม บำรุงกันนิดนึง จิ้มเลย เจ้านี้แบบ ค่อนข้าง ดังนะคะ แถว ห้วยขวาง เพื่อนๆอาจจะรู้จักกันดี จิตจาด แต่กุ้งนี่เราอาจจะต้องขอแบบ ใช้มือเนาะ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะแบบมีการกระเด็นกระดอนกันได้ ชอบมากเลยอ่ะ อุ้ย ฟิน เข้ากระดาษ เพื่อนๆชอบทานยำอะไรกันบ้างคะ ยำปูม้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เวลาเราทานยำ ตอนกลางคืนอ่ะ มันก็จะได้อีกอารมณ์นึงนะคะที่มันแบบ ทำให้เราตาสว่างอะหรือว่าถ้าได้แบบ กินกับน้ำเก๊กฮวยสักนิดนึงเนี่ยมันก็จะ สดชื่นเลยนะคะ <laughs> หลายคนคงเข้าใจเนาะ อร่อยมากเลย หอยนางรมอ่ะ ใครชอบทานบ้างคะ กุ้งอีกสักตัวจัดไปจ้ะจุกๆ แล้วกุ้งมันแบบ เด้งมาก เด้งแบบรสชาติเจ้าเนี้ยคือแบบดีมากค่ะแซ่บถึงทรวง มาค่ะมาตักกันเลยค่ะ เนี่ยอยากทราบจังเลยว่าเพื่อนๆน่ะ คือ อยากให้แทดลอง ทานเมนูอะไรพิเศษ เป็นพิเศษหรือเปล่าคะคือ คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคือบางทีอ่ะช่วยๆกันคิดหน่อยเพราะว่าเมนูเราอ่ะมีเยอะมากเลยแล้วก็ เราก็อยากจะทำให้มันถูกใจเพื่อนๆด้วยอะนะคะ ยังไง คอมเมนต์มาบอกกันทีเนาะ หอยนางรมต่อเลยจ้ะ กุ้งค่ะ ตัวใหญ่ไหม ใหญ่ใช้ได้อยู่นะ เด้งแบบเด้งในปาก โอ้ยดีมาก จริงๆอ่ะอยากได้เผ็ดกว่านี้อีกนะ หอยนางรมนะคะ2ตัวเลยจ้ะ จัดไปจ้ะไม่รู้คืนนี้จะต้องลงยังไงนะคะลงกับใครโอ้ ตาเล่นนะ ชอบมากชอบกุ้งมาก กุ้งร้านนี้คือดีมากบอกเลย ใครยังทานเนี่ย สั่งไลน์แมนเลยนะคะ ขอโทษด้วยที่ ต้องทำให้ตะบะแตกกันสำหรับเพื่อนๆที่ดูกลางคืนนะคะ ไม่กดกันนะคะ แอบสะใจนะคะ อิจฉาละสิ อิจฉาแน่ๆดี วันนี้ที่ซื้อมานะคะก็120 บาท ทานคนเดียวค่ะ ก็คงจะไม่หมดเหมือนเดิมแต่ไม่ต้องห่วงนะคะคือ อาหารที่แททานนะคะถ้าเกิดทานไม่หมดก็จะมีพี่ๆทานต่อนะคะไม่ได้ทิ้งหรือว่ากินแบบ ทิ้งขว้างแต่อย่างใดนะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนทานน้อยใช่ไหมเราซื้อมาแล้วก็ซื้อมาทานด้วยกัน น่ารักเป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ เดี๋ยววันหลังก็จะให้รู้จักกับสมาชิกในครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็มี ลูกชายสุดเลิฟ ชื่อน้องนับเงินค่ะ อือหือ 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 อืม อืม ดี ขออีกคำหนึ่งค่ะ อือหือ ดีมากๆเลย แล้วแทบเป็นคนอ่ะ ชอบกิน พวกกระเทียมพวกหอมแดงอะไรอย่างเงี้ยนะ ชอบมาก โอเคค่ะ เสร็จแล้ว พอแล้วสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆทานกันต่อเพราะว่า น่าจะรอทานกันแล้วนะคะ อิจฉาอิจฉาแอบมองแอบมอง สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทัดด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย